อ๋อถามกูเหรอว่าป้ากูเป็นใคร กูจะบอกให้นะ ป้ากูก็คือเป็นป้า ทำไมอ่ะเป็นหญิงแกร่ง เป็นผู้นำที่ดีไง เป็นผู้นำที่ดีเข้าใจป่ะ เป็นคนที่รักผัว นะรักลูกรักครอบครัวไง นี่สิ่งที่มึงถามกูใช่ไหมว่าป้าของกูเป็นใคร ป้าแปลงผัก ก็ตอบให้มึงแล้วไง ป้ากู เป็นผู้นำที่ดี เป็นเมียที่ดี จับมือกับผัวมาจนถึงวันนี้ ไม่เคยปล่อยมือผัวแม้แต่นิดเดียว สิ่งที่มึงถามกูกูก็จะตอบให้มึง กูถามมึงว่ามึงเป็นใคร มึงบอกว่ามึงเป็นเด็กของนายช่าง ถ้ากูมีเด็กแบบมึงเนี่ย กูไม่เอาหรอก เพราะไปกระทืบเมียเขา กูจะบอกให้นะ ก็เหมือนที่กูพูดประจำ เอาผัวแต่ไม่เอาเมีย แล้วเขาจะเอามึงมาทำซากอะไรล่ะ กูถามมึงแค่นี้ มึงไปฟังคลิปหรือยัง เขาให้มึงปรับนิสัยของมึงซะก่อน ปรับตัวของมึงซะก่อนถ้าสมัยก่อนเขาบอกว่าปรับสันดานของมึงซะก่อน ค่อยว่ากัน แต่ถ้ามึงยังปรับสันดานของมึงยังไม่ได้ มึงก็ต้องอยู่ในอาจมของมึงนั่นแหละกูจะบอกให้ นะ อย่ามาอ้าง ว่ามึงเป็นเด็กของนายช่าง แล้วมึงคิดเหรอว่านายช่างเขาจะเอามึง ทำสันดานแบบนี้ แล้วมึงคิดว่าเขาจะเอามึงเหรอ คือแบบว่าคล้ายๆแบบว่านะ เอฟ ซี ตอบแบบ ง่ายๆตอบให้มีประเด็นตอบให้มีคอนเทนต์เล่น แต่กูจะตอบให้มึงไง ถ้ากูเป็นนายช่างกูถีบมึงทิ้ง แต่แรกๆมึงอาจจะเป็นคนดี แต่ตอนนี้ มึงมันบ้าไปแล้วไง แรกๆเขาก็คงมองมึงว่าเป็นคนดีอ่ะ เขาถึงให้ใจมึงไง พอผลสุดท้าย มึงเล่นไปกระทืบเมียเขา มึงเอาเมียเขาไปเหยียบกลางถนน และมึงบอกว่าเป็นเด็กของนายช่าง มึงถามเขาสักคำหรือยัง ว่าเขาเอามึงหรือเปล่าณเวลานี้ ไม่มีใครใหญ่เท่า ป้าแปลงผักกูหรอก หรือว่าคุณนายแปลงผักกูหรอก จะบอกให้ แล้วก็ไม่ต้องมาท้าทาย นะ ดูไปยาวๆ มึงจะขึ้นมึงขึ้นกูกับป้าแปลงผักกู มันก็เรื่องของมึง เพราะว่ามึงสู้เขาไม่ได้ สู้ในคำพูดในคำชี้แจงของเขาไม่ได้ มึงก็เลยออกมาดิ้นสักขนาดนี้เลย จริงไหม ถามมึงหน่อย อายตัวเองบ้างปะ กูถามมึงว่าอายตัวเองบ้างไหม มึงบอกว่าเกลียดมากเลย เกลียดป้ากูมากเลย แล้วมึงถามป้ากูปะว่าเขาเกลียดพวกมึงหรือเปล่า อย่าตอบด้วยตัวเอง มึงต้องถามฝั่งตรงข้ามด้วย คือถามป้าของกูว่าเขารู้สึกยังไงกับมึง เขาไม่ไว้ใจมึงตั้งแต่แรกแล้วด้วย เข้าใจหรือเปล่า เพราะพฤติกรรมของมึงมันเป็นแบบนี้ไง พวกมึง อันนี้พฤติกรรมของมึงก็แสดงได้เห็นชัดเจน ว่าเป็นแบบนี้ แล้วมึงคิดเหรอว่า มึงบอกว่าเป็นเด็กของนายช่าง กูว่านายช่างอ่ะ เขาก็คงอยากจะพูดอยากจะตอบมึงหรอก แต่บังเอิญน่ะ เขาตอบแล้วเป็นประเด็นไง เขาก็เลยอยากจะอยู่เฉยๆ มึงอยากจะบ้า มึงอยากจะพร่ำ มันก็เรื่องของมึง แต่ เอฟ ซี พอตอเนี่ย เขาเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างอะแหละ กูจะบอกให้ แต่มีแต่พวกมึงนี่แหละ กำลังบ้า อยู่ไม่สุข ขึ้นไลฟ์ยี่สิบสี่ชั่วโมง ไม่หลับไม่นอน ระวังจะคลั่งตายนะมึงอ่ะ กูจะบอกให้ ไม่ปรับตัว ไม่พัฒนาตัวเอง ไม่ปรับสันดานตัวเอง แล้วก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองผิดขนาดไหน ต้องให้มาพูดซ้ำๆซักๆ บอกว่าเกลียดป้า แต่ต้องถามว่าป้าเนี่ย เขาน่าจะเกลียดมึงมากกว่ามึงเกลียดเขาอีก เพราะพฤติกรรมและสันดานมึงเนี่ย มันน่าขยะแขยง กูจะบอกให้ นะ อย่าดีแต่ปาก อย่าเก่งแต่ปาก พัฒนาสมองบ้าง ความรู้ก็มี สิ่งดีๆก็มีเยอะ แต่ไม่ยอมเอาไปพัฒนาตัวเอง แต่เสือกเลือกในทำในสิ่งที่ชั่วๆ แล้วสิ่งที่ชั่วๆเนี่ย มันก็จะย้อนกลับไปหามึง นะ แทนที่จะทำตัวให้มันดี กลับตัวกลับใจให้มันเป็นคนดี ล่านทั้งวันทั้งคืน ไม่ยอมหลับยอมนอน ออกมาตอบโต้ ออกมาด่าป้า ขึ้นมึงขึ้นกู บอกว่าเกลียดป้า แต่ไปซักผัวเขา บอกว่าเป็นเด็กของผัวของป้า เป็นเด็กของนายช่าง โอ้โห ไม่ได้ถามสักคำเลยว่า นายช่างเขาจะเอามึงหรือเปล่า ถ้าสันดานแบบนี้กูว่าเขาไม่เอาหรอก เขาคงจะคิดในใจนะ โอ้โห ตัวเหี้ยอย่างพวกมึงไปไกลๆตีนกูดีกว่า อันนี้คุณพูดแทนนะ นายช่าง นายช่างก็คงอยากจะพูดแบบนี้แหละ นะ แต่เขาไม่อยากพูดไง เพราะมึงเป็นผู้หญิง นะ เขาให้เกียรติผู้หญิง เข้าใจหรือเปล่า อย่าสำคัญตัวเองมากไป คนอย่างมึงเนี่ย มันพวกไร้ค่า พวกมึงอ่ะ มันไม่มีค่าแล้วทุกวันนี้ รู้ตัวหรือยัง ว่าพวกมึงไม่มีค่าเลย สักแอะนึง เวลาจะเกลียดใครเนี่ย อย่าไปเกลียดแค่คนเดียว มึงต้องถามด้วย ป้า เกลียดหนูหรือเปล่า ป้า เกลียดหนูมากไหม ถามเขาด้วยนะ ได้ยินบ่หูอ่ะ นะ ร้อนนะสิ ถูกป้าจัดหนัก เขาไม่สนใจหรอก สิ่งไหนที่มันไม่ใช่ เขาไม่ได้หึงผัว เขาก็ตอบออกมาตอบมึงเรียบร้อยแล้วไง มึงจะอะไรนักหนาล่ะ มึงจะดิ้นทำเหี้ยอะไรนักหนา กูถามมึงแค่นี้ อย่าเกินเลเวล นะ อืม ป้ากูก็คือเป็นป้ากู กูออกมาตอบ นะ ป้าแปลงผักก็คือป้าพอตอ ป้าที่เป็นผู้นำที่ดีที่สุดในครอบครัว โอเคปะ ป้าที่เป็นผู้นำตัดสินใจอะไรเด็ดขาด กูชอบ เข้าใจไหม เออ นะ ระวังตัวให้ดีเถอะ อย่าก้าวร้าวเขาให้มากนัก หัดไปเรียน หัดไปเกาสมองตัวเอง นะ ว่าตอนนี้ตัวของมึงเป็นยังไงบ้าง ก้มใต้หว่างขา และดูตัวเองก่อน ได้ยินปะ แล้วกูก็ออกมาตอบให้มึงแล้ว ป้ากูเป็นใคร ป้ากูก็คือเป็นผู้นำครอบครัว ตระกูลวิภา บริษัทมนโอมโฮมทรัพย์ เป็นเมียของนายช่าง โอเคไหม โอเคป่ะ นายช่างเขาเอาเมีย เขาไม่ได้เอาพวกมึง แล้วก็จำใส่กระบาลไว้ด้วย จะบอกให้